บางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องใช้รูป เดียวกันนะรูปเดิมๆหลายๆรูปนะครับ แต่เรา ไม่อยากจะใช้วิธีการ เอารูปมาซ้อนๆกันนะครับ มันก็จะเสียเวลานะครับ คราวนี้มันมีวิธีไหนบ้างนะครับ ที่เราจะ Copy รูปออกมาเนี่ย เราก็ออกมาได้หลายๆรูปนะครับ คราวนี้มันก็มีวิธีทำหลายๆอย่างนะครับ แต่ที่เราสังเกตก็คือภาพเนี่ยมันก็ต้องเป็นภาพที่เป็นภาพเดี่ยวๆด้วย นะครับ ถ้าเรามีวัตถุอะไรซ้อนๆมาเนี่ย มันก็ไม่สามารถสแตมป์ได้นะครับ หรือว่าไม่สามารถโคลนได้นะครับ คราวนี้เราดูวิธีกันเลยดีกว่านะครับ วิธีแรกๆเนี่ยเราก็อาจจะใช้เครื่องมือตัดก็ได้ครับ สี่เหลี่ยมนะครับ อันที่2ที่เราเคยเรียนกันไปแล้วนะครับ ก็กดลาก เสร็จแล้ว Copy นะครับ ถ้ามันติดตรงกุญแจอยู่เห็นไหมครับ ติดล็อกอยู่ให้เราปลด เนี่ยปลดล็อกก่อนนะครับ เสร็จแล้วกดคลิกขวา ก็จะ Copy ได้ครับ ตอนนี้เรา Copy เสร็จแล้วครับ มี layer 1 layer 2นะครับ เสร็จแล้วเราก็ ไว้ออกมาเห็นไหมครับ มันก็ออกมา นี่แบบนี้ก็คือ วิธีแรกนะครับ มันก็ทำได้แบบนี้ครับ ต่อมาวิธีที่2ครับ เราเลือก layer ก่อนครับ เช่นเราเลือก layer ที่2แล้วกันนะครับ ผมวางตรงนี้แล้วกัน เสร็จแล้วก็ใช้ มือ clone stamp นะครับ clone stamp ตอนนี้เราต้องเลือกจุดที่ clone stamp เห็นไหมครับ มันจะเป็นวงกลมนะครับ เสร็จแล้วเรากดปุ่ม Alternate นะครับ ก็คือข้างๆซ้าย Space Bar นะครับ กดค้างไว้ มันก็จะเป็นเป้า เห็นไหมครับ เป็นรูปเป้า แต่ถ้ามันรูปวงกลมมันเล็กหรือใหญ่เกินไปเนี่ย ให้เรากดลดขนาดได้ครับ ตรงนี้ไซส์ นะครับ สมมติว่าผมเอาใหญ่ๆเลย ประมาณนี้นะ เห็นไหม เสร็จแล้วให้เรากด Alternate ครั้ง ก็คือเป็นการล็อกว่าเราจะโคลนตำแหน่งตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเรากดคลิกซ้ายค้างไว้ ครั้งหนึ่งนะครับ กดคลิกครั้งเดียวไม่ค้างไว้นะครั้งเดียว แล้วก็ปล่อย เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีตัวโคลนเห็นไหมวงกลมมีตัวโคลนแล้ว มันก็จะเริ่มเวลาโคลนเนี่ย เข้าใจแบบนี้นะ มันจะเริ่มจากจุดตรงกลาง โอเคนะ มันจะเริ่มจากจุดตรงกลาง ให้เรากดคลิกซ้าย ค้างไว้ นะครับ แล้วก็ค่อยละเลงนะครับ เห็นไหม ลองสังเกตมะม่วงอันที่2ครับ ตรงกลาง เห็นไหม มันจะมีลูกศร เห็นไหม มันก็จะวาดตาม ละเลง เห็นไหมครับ มันขึ้นมาแบบนี้ โอเคนะครับ นี่ก็คือ วิธีการนะครับ วิธีการทำ Copy รูปภาพออกมานะครับ